ก็อย่างที่บอกครับว่าเชียงใหม่เนี่ยโอ้ยบ้านเฮาเขาเป็นจังหวัดที่สำคัญที่สุดในภาคเหนือเลยนะครับเป็นศูนย์กลางพัฒนาในด้านต่างๆมากมายโดยเฉพาะการเจริญเติบโตของธุรกิจบ้านคอนโดจากพื้นที่ในตัวเมืองก็ขยายออกไปในพื้นที่รอบๆเรียกได้ว่าทุกๆทำเลของเมืองเชียงใหม่เนี่ยมีโครงการบ้านคอนโดเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยโดยเส้นทางที่มีการพัฒนาเด่นมากๆก็คือถนนซุปเปอร์ไฮเวย์หรือทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดครับใครชอบคอนโดมาดูในโซนนี้ได้เลยนะครับมีให้เลือกเป็น สิบ สิบ โครงการราคาก็น่าสนใจเริ่มจากล้านนิดๆเท่านั้นเองห้างสรรพสินค้าชั้นนำก็อยู่บนถนนสายนี้ด้วย community mall อีกหลากหลายเลยทีเดียวนอกจากนี้ก็ยังมีถนนสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีอ่ามีถนนเชียงใหม่แม่โจ้ถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดแล้วก็เชียงใหม่สันกำแพงครับเส้นทางเหล่านี้เนี่ยนะครับที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีโครงการบ้านจัดสรรเกิดขึ้นมากมากเลยทีเดียวครับแล้วก็มีครบทุกอย่างด้วยบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมบ้านแฝดแล้วก็อาคารพาณิชย์ราคามีตั้งแต่ล้านกว่าบาทขึ้นไปจนไปถึงสิบล้านไปเลยก็มีครับอันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของบ้านหลังใหญ่หลังเล็กแรงของโครงการและก็ระยะห่างจากถนนใหญ่ด้วยโอ้โห หลากหลายจริงๆอ่ะคราวนี้ครับไปดูฝั่งคลองชลประทานกันบ้างดีกว่าทั้งรูปแบบบ้านและราคาก็คล้ายๆกับโซนอื่นๆครับคือมีความหลากหลายมากๆเหมือนกันแต่โซนนี้เนี่ยเขาพิเศษตรงนี้ครับเขาได้เปรียบตรงที่อยู่เชิงดอยสุเทพปุยเพราะฉะนั้นก็จะได้วิวได้บรรยากาศธรรมชาติเต็มที่เลยแหละสุดท้ายครับย่านเชียงใหม่หางดงโอ้โหที่นี่นะครับเป็นพื้นที่ติดกับนครเชียงใหม่เลยความเจริญความเป็นเมืองเนี่ยแทบแยกกันไม่ออกเลยนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอื่นๆของจังหวัดอีกด้วยเพราะฉะนั้นกิจการต่างๆรวมทั้งบ้านจัดสรรมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังคึกคักครื้นเครงมาจนถึงตอนนี้ด้วยจำนวนบ้านคอนโดโครงการใหม่ๆของเชียงใหม่ในตอนนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองร้อยโครงการนะครับคนเชียงใหม่เองก็ซื้อคนจากต่างพื้นที่ที่รวมทั้งคนกรุงเทพมาซื้อกันเยอะเลยแล้วก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติอีกด้วยโอ้โหว่าแต่คุณนะครับคุณสนใจไหมครับสนใจติดต่อได้เลยครับที่ Home Buyers Guide เพราะจะพาคุณไปดูเดี๋ยวนี้